มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยได้สนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที เก่งขึ้นทุกที
บนท้องฟ้าสีสวยแบบนี้จะมีใครอยู่กันบ้างนะ นั่นคุณดวงอาทิตย์ เอ๊ะ นี่ก็คุณนก ส่วนนี่คุณก้อนเมฆ โอ้โอคุณก้อนเมฆก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเลย อุ๊ย เปลี่ยนร่างแล้ว เอ๊ะ เปลี่ยนอีกแล้ว แล้วก็เปลี่ยนอีก ดูแล้วคุณก้อนเมฆมีหลายรูปร่างเลยเนาะ เพื่อนๆเคยเห็นคุณก้อนเมฆรูปร่างแบบไหนกันบ้างล่ะ
ดูนั่นสิเมฆก้อนนั้นเหมือนภูเขากับเหมือนมันเหมือนรูปไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้นน่ะ เมฆเยอะมากแล้วก็มันไม่ได้มีสีอะไรเลยมันมีแค่สีขาวมันขยับแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเป็นภูเขาแล้วอีกอันหนึ่งมันก็เปลี่ยนเป็นไดโนเสาร์แล้วตอนเนี้ย
เมฆมันไม่มีขา มันขยับไม่ได้นะ
เฮ้ยเห็นขยับแล้ว แต่มันน่าจะขยับด้วย แรงดันของลมเหรอ เรามาตั้งกล้องดูว่าก้อนเมฆเนี่ยมันขยับได้จริงหรือเปล่า ตั้ง
ได้ไหม
ไม่เป็นไรได้ละ ได้ละ ตั้งไว้ข้างบน โห
โห
เมฆมันขยับได้จริงด้วยนะ
ใช่
ขยับเร็วมากเลยมันขยับไป
มันขยับไปทางนี้อ่ะ
ด้านหน้า แปลว่ามันน่าจะมีลมให้พัดเมฆก้อนนั้นน่ะมันขยับ โห ปั้นตัว อะไรดีอะ ทำเป็นรูปเด็ก เจ๊กำลังทำรูปเด็กทำได้อีกรูปหนึ่งก็ได้นะ
เสร็จแล้วโปสองโป
เอาอันนี้ เสียบเข้าไปในก้อนเมฆ เป็นรูปเด็กสอดเข้าไป แล้วมาแปะกัน ต้องให้มันติดสูงๆเลย มันจะได้ลอยได้เหมือนเมฆธรรมดา นี่ไง อีกอันนึง เชือกยาวนิดนึงแล้วก็จะแปะนี่ ก้อนเมฆมันขยับเพราะว่าลมแน่เลย
ใช่
พอมีลมมันก็ขยับ
มันเปลี่ยนรูปด้วย มันมีรูปโบด้วย มันมีรูป หัวใจด้วย
บางทีมันก็ขยับมาเป็นหลายรูปร่างเลยด้วย บางทีมันก็มารวมตัวกันด้วย
ไม่น่าล่ะ ก็ไม่ถึงเปลี่ยนรูปร่างได้ โอ้โห คุณดวงอาทิตย์เขากำลังส่องแสงให้ความอบอุ่นกับทุกคนเลย เอ๊ะ คุณน้ำกลายเป็นละอองน้ำแล้ว คุณละอองน้ำหนีความร้อน ขึ้นไปด้านบนแล้ว ค่อยๆรวมตัวกัน กลายมาเป็นคุณก้อนเมฆนี่เอง คุณก้อนเมฆก็คือคุณละอองน้ำที่ลอยขึ้นไปด้านบน พอลมพัดก็เปลี่ยนรูปร่างได้ด้วยนะเนี่ย น่ารักสุดๆไปเลยคุณก้อนเมฆ นี่
นี่อีก 3อัน
อันนี้มันเหมือนก้อนเมฆเลยนะ แต่เราจะทำให้เป็นรูปก้อนเมฆกัน
อันนี้ขาวเหมือนก้อนเมฆเลย
ไม่ อันนี้ขาวกว่า อยากลองจับเมฆดูอ่ะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง เราลองทำเมฆในขวดกันดีกว่า
เทเลย
เทมันน้อยๆนะ เทน้อยๆนะ จะใส่เยอะอะไรนะโอ้ย คนเลยคนเลยเข้ากัน
ก็เลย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 
อันนี้เหมือนแม่น้ำ ใส่เลยลงไป ติดพระอาทิตย์สูงๆหน่อย
ดวงอาทิตย์ส่องแสงออกมาให้น้ำร้อน
โอเคทำให้น้ำมันร้อนพอมันร้อนก็มีไอน้ำ ข้างบนฟ้ามันเย็น โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นนะ ไอน้ำ
มีไอน้ำเกิดขึ้นนะวีนัส
ไอน้ำ
ไอร้อนข้างล่างมันลอยขึ้นไปโดนความเย็นข้างบน มันอยู่ข้าง
มันอยู่ขอบคอ ไม่มันอยู่ขอบขวด
ดูดิ ไอ้มันเย็นเย็นน่ะจับไปได้สักทีโอ้ย
มันเย็นมากเลยนะเนี่ย
ถ้ามันก้อนอย่างเงี้ยมันจะต้องจับได้นะแต่เนี่ยมันไม่ใช่ก้อน อ๋อที่เทเมฆบนท้องฟ้าก็คงแค่เป็นไอเย็นๆเองสินะ
หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์ แคปซูลยาวิเศษ เวลามีสัตว์ป่าตัวไหนป่วยแล้วก็จะใช้เครื่องบินไปส่งยาแคปซูลนี้ให้ทั่วป่าเลยค่ะ แค่นี้สัตว์ป่าก็ไม่ต้องป่วยตายแล้ว
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยหรือการทดลองที่ชื่นชอบและคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเองออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลยรีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ